ค่ะรีวิวตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวX Series นะคะสำหรับลูกค้าที่สอบถามเข้ามาใน inbox แบบเยอะมากว่ามีพี่มีรุ่น X Series ให้หนูดูไหมคะ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในมาค่ะ วันนี้น่าจะรีวิวให้ดูถ้าใครไม่ดูจะกลับไปตีนะเอาจริง วันนี้จะรีวิวทั้งภายนอกทั้งภายในแล้วก็โปรโมชั่นนะคะ วันนี้อยู่ที่หน้าโชว์รูมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ โชว์รูมของเราชื่อว่า อีซูซุนครหลวงพระราม2ค่ะ เย้ ดีใจทำไม วันนี้นะคะ รุ่นที่ลูกค้าสอบถามเข้ามาใน inbox เยอะมาก เยอะมากอยากดูมาก4ประตูพี่คะมีไหม4ประตู ตัวต่ำเป็นรุ่น X Series อยากเห็นภายในจังเลยมาค่ะแม็กนะคะจะเป็นตัดลายค่ะ คือตัวนี้นะคะตัวแผงประตูนะคะ จะเป็นตัวสีดำนะคะ ตัดกับสีแดง แล้วตัวเบาะนะคะ เอกลักษณ์เลยถ้าเป็นรุ่น X Series เบาะจะเป็นสีดำนะคะ คาดด้วยสีแดงนะคะ ข้างในก็คือจะเป็นโดดเด่นเนาะ ตัวนี้จะมีคำว่า X Series ตรงหัวด้วยค่ะ นี่อ่ะแกะ นี่ด้านในบอกเลยว่ากว้าง ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ อันนี้ก็บอกเลยว่าหรูหรามากนี่นะคะ คุณจะเหยียบสายนะคะ หัวจะฟาดกระจก ตัวโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้เราจัดอยู่ที่ 35,000 บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้เลยค่ะ เป็นตัว X Series 4 ประตูตัวต่ำนะคะ มี 2 สีนะคะ สีขาวกับสีดำนะคะ สีอื่นไม่ต้องถามนะคะ ไม่มีเนาะมีแค่ 2 สี แล้วก็ตัวนี้ 35,000 บาทรับรถไปเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ออกได้จริงนะคะ โปรนี้ขอคนกู้ร่วม 1 คนนะคะ สามีภรรยาพ่อแม่พี่น้องมาค่ะ จัดมาเนาะขอ YouTube นะคะ แอป YouTube นี่เลยเข้าไปนะคะ แล้วก็ search คำว่า Isuzu Sales แนนพระราม2นะคะ แล้วก็กดค้นหาตรงนี้ นี่เลยแล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะคะ จะเจอคลิปแนนอยู่คลิปแรกนะคะ สามารถกดเข้าไปได้เลย ที่เป็นชื่อของแนนนะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ จะมีคำว่าติดตามนะคะ นี่เลย กดติดตาม แล้วก็ง่ายๆเลยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ นี่เลย ลูกค้าจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆก่อนใครวันนี้จ้า สวัสดีค่ะ